ก่อนอื่นก็คงต้องเริ่มต้นด้วยการขออภัยขอโทษเพื่อนๆแฟนบอลชาวจิบกาแฟยามเช้าฟังคลิปเพลินๆไว้ก่อนเลยครับเพราะวันนี้เชื่อมั่นว่าคลิปออนสายแน่ๆเพราะกว่าที่ผมจะเริ่มอัดคลิปมานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมสุดมันระดับห้าดาวไม่รู้แหละถ้าเมื่อคืนใครพลาดไม่ได้ดูบอกเลยว่าโคตรพลาดเกมนัดสำคัญตัดสินหาผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกก่อนที่เกมคู่เปเช่กับอาร์เซนอลจะเริ่มขึ้นในคืนนี้เมื่อวานนี้ครับอินเตอร์มิลานเจอกับบาร์ซ่าโอ้โหแม่งมันระดับห้าดาวมีฟอร์มระดับยอดเยี่ยมแบบที่ชวนแฟนๆปีศาจแดงตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมึงหลอกขายกูบ่นี่ผู้รักษาประตูอย่างอังเดโอนาน่าที่เคยพาอินเตอร์มิลานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหลังจากนั้นอินเตอร์ไปแพ้นัดชิงให้กับซิตี้ยูไนเต็ดก็ไปดึงอังเดโอนาน่ามาราคา ห้าสิบหกสิบ ล้านพอเอาโอนาน่ามาทางอินเตอร์มิลานครับใช้เงินราวหกล้านยูโรเท่านั้นในการไปหาตัวแทนโอนาน่าและก็ไปได้ยานซอมเมอร์เข้ามาเป็นตัวแทนและเมื่อคืนนี้โอ้โหยานซอมเมอร์ในวัยสามสิบหกปีปัจจุบันจัดเซฟหน่อๆเฉพาะเกมเมื่อคืนนี้ไปเจ็ดเซฟแม้จะเสียไปสามประตูนะแต่โชว์เซฟระดับห้าดาวพร้อมกับคว้า Man of the Match พาอินเตอร์มิลานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นเกมที่บอกเลยครับเพื่อนๆถ้าใครพลาดนี่หืมโคตรน่าเสียดายมันเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานก็มาเหมือนเดิมเลยหมัดหนักๆของอินเตอร์มิลานโป้งโป้งสอยบาซ่าครึ่งแรก สองศูนย์ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเกมแม่งออกหน้านี้บาซ่าครองบอลได้เดินบอลได้แต่พื้นที่สุดท้ายจังหวะเด็ดขาดอินเตอร์มิลานทำได้ดีกว่าหมัดอินเตอร์หนักกว่าแต่พอครึ่งหลังฮันซี่ฟลิกนี่แม่งเถื่อนจัดๆหูยพวกดันโถมขึ้นไปเล่นเกมลุกแบ็กสองข้างดันขึ้นไปขึงตัวลุกอย่างยาเมาอย่างลาฟินยาเล่นลายในโอ้โหอัดเกมลุกกันบ้าระห่ำจนสุดท้ายบาซ่าตีเสมอ สองสอง และ สองสอง ไม่พอท้ายเกมครับบาซ่ามายิงแซงนำจากลาฟินยาเป็น สามสอง แต่กันนั้นอินเตอร์มิลานก็ไม่ยอมครับมาได้อาซาบี้ยิงท้ายเกมนาทีบาตีเสมอให้อินเตอร์มิลานเป็น สามสาม ไปสู้กันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษและในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกก็เป็นฟรัตเตซี่ตัวสำรองทีเด็ดอินเตอร์ที่มายิงประตูแซง สี่สาม และจบด้วยชัยชนะของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า รอผู้ชนะระหว่างเปแอสเชกับอาร์เซนอลในคืนวันนี้นั่นเองครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมมีความยอดเยี่ยมเกิดขึ้นเต็มไปหมดสำหรับแฟนบาร์เซโลนาแม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่เป็นเกมที่พวกเขาก็สู้ได้ดีโดยเฉพาะครึ่งหลังการแก้เกมของฮันซี่ฟลิกนี่แม่งดีเดือดสุดๆนักเตะตัวลูกทีเด็ดอย่างลามีนยาเมานี่เอาไม่อยู่จริงๆมีเพียงแค่เสาประตูกับยานซอมเมอร์เท่านั้นที่หยุดน้องบ่าวได้เกมเมื่อคืนนี้ที่เหลือนี่ละเนละนาดเจอน้องบ่าวพาทัวร์ยับแล้วยิงแต่ละลูกอ่ะยิงดีนะแต่ก็จะไปแบบติดเสาติดปลายมือซอมเมอร์อย่างเงี้ยช่วยเซฟไว้ได้และที่สำคัญทางอินเตอร์มิลานฟอร์มของยานซอมเมอร์นี่แม่งสุดจริงๆอายุ สามสิบหก ปีจังหวะทีเด็ดในการเซฟปกติมีให้เห็นโชว์เซฟปาฏิหาริย์เป็นว่าเล่นจังหวะเล่นด้วยเท้าก็ไม่ได้ล้นลานเล่นยากเล่นตามจังหวะฟุตบอลปกติคำถามมันวนส่งมาให้แฟนๆปีศาจแดงนั่งครุ่นคิดกันว่าเอ๊ะ หลอกขายกูบอนี่ <laughs> ห้าสิบหกสิบ ล้านนี่เราจ่ายไปเขาไปเอาซอมเมอร์ตัวแทนมา หก ล้านยูโร โอ้โห อะไรมันจะดีเด่ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆครับ เกมเมื่อคืนนี้ชาบูยานซอมเมอร์ เฉพาะเกมเมื่อคืนทำไป เจ็ด เซฟ สองนัดที่เจอกับบาร์ซ่า แม้จะเสียประตูรวมไป หก ลูก แต่ซอมเมอร์ผลิตเซฟไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งด้วยกัน และเกมเมื่อคืนก็คว้า Man of the Match ไปครอง ปรบมือให้ครับยอดเยี่ยมจริงๆ อีกคนหนึ่งที่พาแฟนผีเนี่ย วิงแบ็กแม่งต้องแบบนี้จริงๆ นั่นคือดันเซลดุมฟี่ครับเพื่อนๆ จังหวะอันตรายจังหวะสวนจากรับเป็นรุกของอินเตอร์มิลานทีเด็ดเขาอยู่ที่วิงแบ็กจริงๆ โดยเฉพาะไอ้เจ้าดุมฟี่เนี่ย โอ้โห จังหวะเติมจังหวะพุ่งไปข้างหน้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างเกมรุก บ้าดีเดือดสุดๆ และหลังจบเกมเมื่อคืนนี้เอเจนต์โอนาน่าทำงานนะ เขามีการแท็ก story ไปหาดุมฟี่แบบแสดงความยินดีด้วยอะไรทำนองนั้น น่าสนใจนะโอนาน่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าดุมฟี่จะมาเอาโอนาน่าแลกไปด้วยก็ได้นะไม่ติด อันนี้หยอกเย้ากันไปครับเพื่อนๆอ่ะกลับมาที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ประเด็นจะมีเรื่องของผู้รักษาประตูด้วยมีทั้งตัวที่จะเข้ามาใหม่รวมถึงตัวที่ยังอยู่ไม่ว่าจะมือหนึ่งมือสองมือสามเดี๋ยววันนี้มีอัปเดตพูดคุยแลกเปลี่ยนกันรวมถึงประเด็นกระแสต่อเนื่องก็คือเรื่องราวของบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ก็มีอัปเดตจากสื่อในอังกฤษแล้วก็วิเคราะห์ความเป็นไปเป็นมาหลังจากที่มีประเด็นทีมในลีกซาอุให้ความสนใจเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นบรรดาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ยืนยันจากสโมสรปีศาจแดงแล้วว่าแฟนๆเนี่ยจะทำป้ายยักษ์ขนาดใหญ่เหมือนเกมที่ยูไนเต็ดเจอกับลียงจำกันได้ไหมในศึกยูโรป้าลีกเป็นป้ายผ้าที่ทำขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจนักเตะให้สู้กันเต็มที่พวกเราเป็นกำลังใจให้เป็นของขวัญสำหรับนักเตะจากแฟนๆเกมกับแอตเลติกบิลเบาในวันพฤหัสบดีนี้แฟนๆยูไนเต็ดก็จะทำให้เช่นกันแต่ป้ายจะไม่ใช่ป้ายเดิมรูปแบบดีไซน์จะเป็นแบบใหม่จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดซึ่งตรงนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแฟนๆจะเซอร์ไพรส์ในเกมวันนั้นเลยคนที่จะได้เคาะได้พิจารณาเรื่องแบบเรื่องดีไซน์ก็คือกัปตันปีศาจแดงอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสนั่นเองครับเรียกว่าเอากันทุกทางฮะแม้สกอร์เราจะนำ สามศูนย์ ได้เล่นในบ้านมีเสียงเชียร์แฟนบอลแค่นั้นบางทีมันยังไม่พอทำป้ายผ้าใหญ่ๆให้เห็นเลยว่าพวกกูเชียร์มึงเต็มที่สู้ตายไว้ทุกคนอะไรทำนองนั้นแหละครับนอกเหนือจากนี้ก็เป็นประเด็นที่เกริ่นเมื่อสักครู่นั่นคือเรื่องราวของกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสคือหลังจากที่เมื่อวานเนี้ยผมมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วว่าประเด็นเนี่ยจริงๆเราไม่อยากจะมานั่งพูดคุยอะไรหรอกเพราะว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเพิ่งต่อสัญญาเขามีความสุขกับทีมเขาเป็นคนสำคัญในแผนงานของอโมริมอยู่แล้วและที่สำคัญสำหรับอินีออสเขาก็เป็นคนสำคัญของโปรเจกต์ฟุตบอลอย่างแน่นอนหลังมีการต่อสัญญากันไปแต่ประเด็นคือพอมันมีเรื่องตัวเงินมาเป็นตัวแปรเนี่ยเราก็เลยมาตั้งคำถามชวนคิดกันว่าถ้าอยู่ดีๆสมมติยูไนเต็ดไม่ประสบความสำเร็จในยูโรป้าลีกหลังจบฤดูกาลนี้มีข้อเสนอที่มันมหาศาลระดับร้อยล้านบวกๆเข้ามาจากซาอุดิอาระเบียทาง อินีออส กรุ๊ปจะหวั่นไหวจะสั่นไหวหรือเปล่าไอ้ตรงนี้แหละที่เราโยนเป็นคำถามกันไป เพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นกันมาหลากหลายในคลิปเมื่อวานนี้ขอบคุณมากๆนะครับส่วนประเด็นอัปเดตต่อเนื่องวันนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ว่าทางลีกซาอุหรือทีมอัลฮิลาลเนี่ยสนใจแล้วพร้อมจะประเคนค่าเหนื่อยให้บรูโน่เต็มที่สัปดาห์ละร่วมล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ก็พร้อมจะทุ่มโยนให้บรูโน่และเรื่องค่าตัวบรูโน่ไม่ต้องห่วงระดับร้อยล้านปอนด์บวกๆแน่นอนนี่คือสิ่งที่มีรายงานอ้างอิงกันมานะครับส่วนสื่อฟ้าอังกฤษเขาก็ยืนยันหนักแน่นชัดเจนว่ามีความสนใจจริงจากลีกซาอุตรงนี้ไม่ปฏิเสธและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมจากซาอุให้ความสนใจบรูโน่เพียงแต่ว่าตัวบรูโน่ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะย้ายและทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่คิดที่จะรับข้อเสนอมาคิดหรือพิจารณาใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าถ้ามียื่นเข้ามาก็ปัดทิ้งไปแบบที่ไม่ต้องไปเหลียวมองเลยอะไรทำนองนั้นแหละครับบรูโน่ตอนนี้สถานะคือนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ณเวลานี้เป็นแบบนั้นจากที่สื่อในอังกฤษรายงานกันออกมาครับส่วนเป้าหมายของทีมจากลีกซาอุเนี่ยมีรายงานว่าแรกเริ่มเดิมทีพวกเขาต้องการนักเตะในยุโรปแล้วเล็งไปที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่ประเด็นคือโมซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยพวกเขาก็เลยเบนเป้ามาหาทางบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันของปีศาจแดงนี่แหละที่จะมาทุ่มค่าเหนื่อยแล้วลองกระชากตัวไปร่วมทีมดูส่วนเรื่องที่ว่าบรูโน่ให้ความสนใจหรือยูไนเต็ดจะพิจารณาผมว่าผมก็เห็นด้วยกับข่าวที่มีรายงานกันออกมาว่าแมนยูไนเต็ดไม่คิดจะพิจารณาเลยบรูโน่คือคนสำคัญและตัวบรูโน่ก็มีความสุขดีกับสโมสรแม้ว่าปัจจุบันผลงานทีมจะไม่ดีแต่เขามีการพูดคุยกับรูเบน อมริมแล้วตั้งแต่ช่วงตลาดมกราที่มีข่าวว่ามาดริดสนใจบรูโน่ลือๆกันมานั่นแหละอมริมเคยถูกสัมภาษณ์เคยถูกถามและเขาก็บอกว่าเขากับบรูโน่มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วและบรูโน่จะอยู่เป็นคนสำคัญในแผนงานของเขาแน่นอนตรงนี้อมริมก็มีการเคยยืนยันบรูโน่ก็ยืนยันด้วยการต่อสัญญาอินิออสตอนต่อสัญญาก็ยืนยันว่าบรูโน่คือคนสำคัญคือกัปตันที่อยู่ในแผนงานอนาคตฟุตบอลของเขาฉะนั้นครับประเด็นเรื่องบรูโน่กับโอกาสในการย้ายทีมผมว่าเราตัดทิ้งตอนนี้ไปก่อนปัจจุบันนี้หรือเร็วๆนี้เชื่อว่ามันคงยังไม่เกิดขึ้นแน่ๆแหละครับแม้ว่าจะวงเล็บไว้นิดนึงว่าโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าเกิดยูไนเต็ดกล้าๆที่จะขายบรูโน่เอาสิผมก็อยากจะรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไงกันต่อไปทีนี้ต่อมาครับเมื่อวานก็มีประเด็นเรื่องผู้รักษาประตูถาโถมมามากมายเริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสโมสรของพวกเขาตอนนี้มีอังเดโอนาน่าอัลไตบายินดีและทอมฮีตันประเด็นเรื่องมือหนึ่งกับมือสองอย่างโอนาน่ากับบายินดีมีรายงานว่าทางยูไนเต็ดเนี่ยแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีการพิจารณาหรือมองเป็นลำดับความสำคัญแรกในการแก้ปัญหาซื้อขายอะไรในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นพวกเขาก็เล็งเห็นว่าตรงนี้มันก็มองข้ามไม่ได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดฤดูกาลนี้ความไม่แน่นอนไว้ใจยังไม่ค่อยได้ของอังเดโอนาน่าความต้องการย้ายทีมต้องการโอกาสลงสนามมากกว่านี้แต่ฟอร์มหรือความสามารถยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ไว้วางใจได้ของอัลไทบายินดีมันเลยทำให้ประเด็นมือหนึ่งมือสองต้องมีการมาคิดพิจารณากันหน่อยและมีรายงานว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ทางบอร์ดบริหารจะมีการพูดคุยและพิจารณาตรงนี้ว่าจะเอายังไงกับประเด็นเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตู ทั้งมือหนึ่งและมือสองนั่นเอง ซึ่งถ้าดูจากแนวโน้มมันมีโอกาสสูงมากๆ อย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าโอนาน่าอาจจะมีโอกาสได้อยู่ต่อ ส่วนบายินดี เจ้าตัวน่าจะมีโอกาสย้ายทีมออกไปจากความต้องการของตัวเขาเองที่ต้องการเวลาในการลงสนามมากกว่านี้ ในขณะที่มือสามอย่างทอมฮีตันมีประเด็นน่าพูดคุยเมื่อมีรายงานจากแมนเชสเตอร์นิวครับสื่อท้องถิ่นเขามีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเดิมที่มีรายงานเชื่อกันมาตลอดว่าทอมฮีตันหลังจบฤดูกาลนี้น่าจะมีการแยกย้ายแขวนสตั๊ด retire กันแล้วแหละ แต่ประเด็นคือเมื่อวานนี้ดันรายงานออกมาว่าทางปีศาจแดงอาจจะพิจารณาขยายสัญญาระยะสั้นหรือเสนอสัญญาระยะสั้นให้กับทอมฮีตันอยู่กับทีมต่อไปก่อน โดยความที่ฮีตันเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูมือสามอายุเยอะในแง่ของ performance การมาลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังตรงนั้นทีมไม่ได้คาดหวังตรงนั้นก็แค่ standby ในสนามเนี่ยเผื่อเหลือเผื่อขาดแต่ประเด็นที่อยากให้ฮีตันอยู่ต่อก็อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ของเขาที่สามารถช่วยผู้จัดการทีมช่วยทีมโค้ชในการแบ่งเบาภาระได้ช่วย senior ในทีมในห้องแต่งตัวดูแลน้องๆรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาสู่ทีมได้ตรงนี้เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับห้องแต่งตัวกับทีมของลูเบนอมริมนั่นเองทางสโมสรก็เลยอาจจะมีการพิจารณาต่อสัญญากับทอมฮีตันออกไปนั่นเองครับและเมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวข่าวเรื่องผู้รักษาประตูชัดเจนครับมันก็ต้องมีตัวตายตัวแทนโผล่เข้ามามีชื่อเมื่อวานนี้ชื่อที่มาแรงมากๆนั่นคือวันย่ามิลินโควิชซาวิชคุ้นๆกันไหมล่ะครับเพื่อนๆนี่คือน้องชายของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชตำนานในหน้าข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงนั่นเองโดยตัววานย่ามิลินโควิชซาวิชครับนอกจากที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยจากชื่อพี่ชายเขาที่มีข่าวเชื่อมโยงอีกอย่างหนึ่งครับตัววานย่ามิลินโควิชซาวิชเนี่ยเคยมาอยู่ใน academy ของปีศาจแดงด้วยเหมือนกันเมื่อปี สองพันสิบสี่ ในยุคของหลุยส์ฟานเกานู่นเลยแต่เจ้าตัวมาอยู่ในช่วงเวลาแค่สั้นๆแป๊บเดียวเนื่องจากในเวลานั้นมีปัญหาเรื่องใบอนุญาตขอทำงานยูไนเต็ดก็เลยมีการปล่อยออกไปโดยเริ่มต้นจากการปล่อยยืมตัวออกไปไปอยู่ในลีกเซอร์เบียต่อด้วยการปล่อยไปอยู่ที่โปแลนด์ในช่วงปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเจ็ด แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่กับโตริโน่ต้นสังกัดในปัจจุบันซึ่งในตอนแรกๆครับวานย่ามิลินโควิชซาวิชที่ย้ายมาก็ถูกปล่อยยืมตัวไป สองถึงสาม ครั้งก่อนจะกลับมาลงหลักปักฐานได้แบบจริงๆจังๆเนี่ยก่อนเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เป็นต้นมาซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ประสบการณ์ชีวิตโชคโชนสู้ชีวิตน่าดูเชียวโดยตอนนี้ครับเจ้าตัวมีอายุ ยี่สิบแปด ปีและที่สำคัญที่น่าสนใจคือส่วนสูง สองร้อยสอง เซนติเมตรสูงชะลูดยืดยาวจริงๆสำหรับข่าวที่เชื่อมโยงกับปีศาจแดงณเวลานี้มาจากฟาบริซิโอ โรมาโนที่รายงานเอาไว้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการใส่ชื่อของวันย่ามิลินโควิชซาวิชเอาไว้ใน list เสริมทัพและก็มีรายงานอ้างต่อเนื่องว่ามีการติดต่อเข้าไปหาทางโตริโน่แล้วด้วยส่วนตัววันย่ามิลินโควิชซาวิชนั้นก็มีความสนใจและพร้อมจะย้ายกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเรื่องราวทุกอย่างในการตัดสินใจพิจารณาของปีศาจแดงฟันธงว่าจะเอาวันย่าตัวเขาไม่มีปัญหาและพร้อมย้ายทีมที่เหลือก็ต้องไปคุยเรื่องราคากับทางโตริโน่เท่านั้นเองซึ่งถ้าดูแบบนี้ก็เป็นไปได้ที่ตัวนักเตะเนี่ยจะมีความพร้อมและต้องการจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงถ้ายูไนเต็ดต้องการจริงๆเพียงแต่ว่าเรื่องราคาสตุ้มสตางค์ก็ต้องไปพูดคุยกับต้นสังกัดอย่างโตริโน่อีกทีว่าเขาพร้อมจะปล่อยที่ราคาเท่าไหร่ โดยเรื่องของสัญญาวานย่ามิลินโควิชซาวิชกับโตริโนตอนนี้เหลืออีกหนึ่งปีนั่นคือหมดปี สองพันยี่สิบหก แต่ประเด็นคือเจ้าตัวมีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดยูไนเต็ดจะเอาจริงๆไปสื่อสารพูดคุยจริงๆผมว่าโตริโนก็น่าจะพร้อมขายเพื่อหาเงินเหมือนกันเนาะตรงนี้เดี๋ยวมีข่าวข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาว่ากันให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีเนาะเพื่อนๆสนใจหรืออยากได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดนี้คือเด็กผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ